Hello day อืม จะทำมันดีหรือเปล่าในคลิปนี้ เชื่อว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ และก็เชื่อได้อีกเลยว่าในเกม ROV คงไม่มีใครกล้าทำเป็นแน่แท้ หรือว่ามีวะ ในฐานะที่ผมเป็น main roaming วันนี้ผมจะพาทุกคนมา เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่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  <laughs>
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ก็ไม่ใช่อะไรเยอะหรอกครับท่านผู้ชมผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาได้ไปคอมเมนต์ในคลิป Veera คลิปล่าสุดของผมนะฮะว่าพี่หนูลองเอา Veera ไป roam มาแหละแล้วก็เอาไปออกแบบพวก rune tank พวกเกราะพวกไอเทมแท้งแล้วก็อัพ skill สองนำเนี่ยบอกเลยว่าวิ่งเลนทุกเลนปล่อยหัวใจ stun รัวๆสนุกมากเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์นั้นนะฮะท่านผู้ชมผมก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจว่ะท่านผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาลองการ เล่น Veera roam กันนะครับผมซึ่งอยากจะขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าอันนี้เป็นการเล่นใน rank นะฮะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ไปกับเพื่อนนะฮะ อย่าเล่นจะดีกว่านะครับผมนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะตัวไม่เหมาะกับการ roam มากๆแต่ว่าอยากเล่นไงอยากเล่นอุ้ย โอ้โหมีคนเข้าโอ้ตายแล้วเวทตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ ไม่นะกำลังไป กำลังไปอยู่ดีเอ้ยใครแบบจะจะ ชิบไก่แล้วกูชิบ ชิบหายแล้วครับ โอ้ ไม่นะคิวเล่นลาดบัฟเร็วเพื่อนเร็วลาดบัฟโอ้โหลาดไม่ทันอีกครับโอ้โหโอ้โหดูเดือดดูเดือดเออ <laughs> บอกเลยช็อตเนี้ยเป็นแท้งตัวไหนก็ตาย โอ้โหเข้ามาห้าเลยครับผมท่านผู้ชม อะไรกันวะเนี่ยหิวบัฟแดงขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคนะครับผมมาวันนี้ก็เป็นการทดลองนะฮะผมบอกเลยว่าทดลองแค่ทดลองให้ อ่าให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นก็พินิจพิจารณาเอาเองแล้วกันนะฮะโอเค มาเล่นออกมาแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหน Veera roam เนี่ยนะ rune ผมใส่เป็น rune กึ่งแท้งนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ rune rune ม่วงเป็นสปิริตนะฮะ อ่าโอ้ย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  โคตรเจ็บเลย โคตรเจ็บเลย โอ้ย อืมกดใหญ่เลยนะกดใหญ่เลยนะฝั่งตรงข้ามนี่ตัวโกงเลยนะซาต้าเนี่ย โอ้โหแล้วมัน มันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากด้วยนะฮะท่านผู้ชมตัว Veera ไม่ชอบมากก็คือ เอ่อไอเนี่ยอีชาอีชาเออ อีชาเวลาเราปล่อยหัวใจไปเนี่ยมันเอาลูกน้องมากันได้นะฮะท่านผู้ชมหัวใจเราจะไร้ความหมายเลยฮะ หัวใจความรักของเราไร้ความหมายทันที โอเค คลิปนี้จะแพ้จะชนะผมก็จะลงนะฮะท่านผู้ชมแง่พอไปอ่านคอมเมนต์นั้นแบบรู้สึกแบบอยากทำอยากทำ อ้าวเฮ้ยเรามา จิบหายแล้วคนมาออกอีกแล้วเนี่ย เอ้ยเอาไปหน่อยแวนโอ้ไม่มีความแรงเลย โอ้โหแวนไม่มีความเกรงกลัวเรา โอ้โหแล้ว โอ้มีคนออกท่านผู้ชม อะไรเนี่ยจะทำคลิปดีๆมาออกอะไรเนี่ย <laughs> มาจ้าออกไปแล้วท่านผู้ชม warp กลับบ้านแล้วอะ ระบบ warp แล้วฮะระบบมัน warp ให้ฮะ โอ้โหแล้วกลางโดนตีฟรี ไปไม่ได้วะเดี๋ยวรอดัก อืม ไม่ได้วะต้องดัน น่าจะยังไม่แตกน่าจะยังไม่แตกอือหือ เริ่มละเริ่มซีเรียสซีเรียสดิโอ้มันตีกลางมาเพื่อน มันตีกลางเพื่อนซิลิก้ามาบนสวยสวยสวยเราต้องแลก เราต้องแลกเพื่อนเราต้องแลกเราต้องแลก แลกแล้วก็วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งเลยวิ่ง <laughs> เซลิก้ารู้งานเซลิก้ารู้งานวิ่งวิ่งอ่าโอเค ได้ป้อมก่อนเฉย โอ้โหมาจ้ายืนบ้านไปแล้วฮะท่านผู้ชมก็ด้านมาออกตอนนี้โอ้โห โอเคผมจะอัพเป็น skill สองนำนะปกติเล่น Veera mage เนี่ยจะอัพเป็น skill หนึ่งนำนะฮะ แต่เกมนี้จะอัพเป็นสองนำเพราะว่าเราเล่นเป็น roam เป็นหลักนะฮะ จะคอย stun ก็พอนะครับผมอ่าหลักๆก็คือคอย stun นั่นแหละไม่มีอะไรมาก <laughs> คอย stun ระยะไกลแล้วก็หวังว่าเพื่อนจะทำ damage ได้นะฮะอันนี้มันคือเรื่องจริงเว้ย มันคือเรื่องจริงเอ้ามาแล้วแต่เดินบนมาจ้าเดินบนฮะเดิน bot แน่เลยเฮ้ยซิลิก้าถอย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  มาจ้า bot อะมาจ้าเป็น bot แล้วอะเดินบนแบบเนี้ย ดูดิเดินออกไปแบบไม่กลัวอะไรอะเออ bot ละ bot ละเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยคือ bot แล้วดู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 ดิดูดิ ดูดิแล้วโอ้โหเขาดักอยู่เพียบเลย แล้วก็ตายหมด ไม่ทันแล้วเพื่อนคิวเลนอย่าเข้าอย่าเข้าจะดีกว่าแต่ก็ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห มันรวนไปหมดเลยว่ะท่านผู้ชมตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันรวนไปหมด <laughs> เฮ้ยโอเมน ได้อยู่นะผมวิ่งไวโอเมน โอเมน ดึง สวย ตามไม่อยู่ปรับปัง อ่ะปังเงาปังเงา มาจ้าบอกว่าโดน เอ เอฟ เค ไปแล้ว เอาเฮ้ยแต่ทำไมมาจ้าเดินมาหาโอเมนวะเนี่ย เอามาจ้า <laughs> ยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยออกแต่เดินมาหาโอเมน เดินแต่เดินไปไปกลับกลับนะ ฆ่าแวนหน่อย จัดแวนให้ตายผมยอมสละ เสีย รอดเปล่าวะ ไม่รอดอ้า ผมว่าโอเมนมันดึงมาจ้ามาแน่เลยท่านผู้ชม มันกดมันกดวิ่งตามแน่เลยดูมาจ้ามันเดินมาตายแบบ <laughs> ตายแบบบอท อุ้ยคิวเลน เอาให้ตาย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 สวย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  เออยังได้ยังได้ยังได้ เซริก้าไม่น่ารอดฮะเดียวมาป่าเออเอาแล้วว่าจะมาทำคลิปสนุกสนุก เริ่มสนุกไม่ออกเลยครับตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ อาการตึงเครียดอาการกดดันนี่มาทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ย โอ้ยมีแต่ตัวที่ผมแพ้ทางหมดเลยวะ <laughs> ผมแพ้ทางทุกตัวเลยนะ ไม่แพ้อย่างเดียวแค่แวนนี่แหละ หุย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  Ryoma ระวัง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 ใจเย็นๆ สรุปมาจ้ามาไหมเนี่ยมาหรือเปล่า โอ้ย วิ่งก่อนล้างให้แล้ว ต้องยังไม่ได้อะเราไฟไม่ได้เรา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  โอ้ยตายอีกแล้ว โอเมนกดมาจ้านี่แน่เลยโอเมนกดมาจ้าวิ่งตามแน่เลย ผม Frosty Revenge ยังไม่ได้แล้วฮะชิ้นแรกผมจะออกเป็น Frosty Revenge ก่อนนะ แล้วก็อ่า set item เอาเป็นว่าขึ้นให้ดูต้นคลิปแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้จะ fight ละ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหกูตายได้ยังชิบหายแล้วกูเดินลึกเกินไปแล้วโอ้โห โอ้ คิวเลนเก็บสอง คิวเลน คิวเลนเราต้องพึ่งนายแล้วคิวเลน คิวเลน คิวเลน นี่กระจึงเดียวคิวเลน คิวเลนสู้ๆ เกิดมาแล้ว กำลังไปช่วย คิวเลน คิวเลนอยู่ไหน ในนี้มีไหมปึ๊บโอ้ยไม่มีอยู่โอ้โหมันไปหาคิวเลนอุ้ยแวนก็จะตายอ่ะ มีแต่ตัวจะตายอุ้ย มาจ้าไหม <laughs> มาจ้ามันออกแล้วอ่ะมาจ้ามันมันเดินตามโอเมนน่ะท่านผู้ชม โอเมนกดให้มาจ้าเดินตาม คือเดินตามแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์นะบางทีเนี่ยเอาตันได้อยู่ แต่โอ้โห damage ไม่พอ เนี่ยมาจ้า โอ้กลับมาเถอะ กลับมาเถอะถ้าอยากชนะ โอ้โหผมว่าถ้ามาจ้าไม่ออกนี่มันได้อยู่นะตายอีกแล้วกูโอ้โหตายรัวๆเลย <laughs> หนึ่งห้าหนึ่งห้า อ่าหมดโอ้เซริก้าเหลือนายคนเดียวแล้ว คิวเลนบอกว่าเลือกตัวมาไม่มี stun เลยว่างั้น เอ่อ ก็มีนะก็ก็เรานี่ไงเพื่อนเรานี่ไง stun อืม อืม ไม่พิมพ์ดีกว่า <laughs> ไม่พิมพ์ดีกว่าไม่พิมพ์ดีกว่าโอเคไม่พิมพ์ดีกว่านะฮะท่านผู้ชม เป็นผลดีมากกว่าถ้าไม่พิมพ์คิดว่านะโอเค เราต้องใจเย็นๆฮะถ้าอยากชนะเกมนี้หรือถ้าแพ้ผมก็จะลงฮะท่านผู้ชม โอเคถือว่ามาเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าจะมีคนออกนะ ผมว่าถ้ามาจ้าไม่ออกมันได้อยู่นะ มันได้จริงๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมาจ้ามันเดินตามโอเมนอ่ะเห็นไหมน่ะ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  มาจ้ามันออกไปแล้วมันขึ้น เอ เอฟ เค เรียบร้อยแล้วอ่ะ โอ้โหสี่ต่อห้าเกมเกมนี้สี่ต่อห้าเลยนะผมบอกเลย คือมาจ้าเดินเดินไปยังไงก็ตายอ่ะเพราะว่าเป็นบอทละ นะครับ เป็นบอทนี่คือเดินแบบมันมันจะเดินแบบแบบบอทอ่ะเออไม่ลงไม่หลบ skill อะไรแล้วคือแบบเดินใส่อย่างเดียว นะฮะโอเคผมต้องขึ้น Aegis ฮะเอ้า ยังไงยังไงยังไง มาจ้า หรือว่ามาแล้ววะท่านผู้ชม ภาวนาให้เขามานะ โอเมนล็อกแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาหัวใจไปใจจะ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 ปลับปั๊บปุ๊ยคิวเล่นจกดากจกดากสวย สวยเอาแวนแวนอีกคน ฟิกตามให้เลยเนี่ยฟิกโอ้ยหายไปในหมดวะเนี่ยโอ้ยกูอุตส่าห์ฟิกให้ คิว เอ้ย ยังได้อยู่คิวเล่นมึงมาดิเพื่อนมึงมาดิ โอ้โห เนี่ยโอ้โหมาแต่แรกก็ได้แล้วคิวเลน โอ้โหอุตส่าห์ฟิกไปฟิกไป stun แวนให้คิวเลนนึงถอยไปเคลียร์ creep เฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> เออ ได้ปะวะเฮ้ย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 อย่าทำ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  carry ตูอย่าทำ carry ตู ยิงเซริก้า ผมว่าต้องพึ่งเซริก้านี่แหละท่านผู้ชม คิวเลนดูงงโอ้โอ้โอ้ ตายปะเนี่ยชิบหายแล้วโอ้ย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 อ๋อ <laughs> สรรหาอะไรมาเล่นยากๆก็ดันยังมาเจอเกมยากเนาะ มาจ้ามาอย่างวะท่านผู้ชมมาจ้าศูนย์สี่สาม แต่ผมตายเยอะมากอะ คือแบบคือเกมเนี้ยผมวางแผนไว้ว่าจะวิ่งแก๊งทุกเลนแบบแบบดีๆอะแบบทำดีๆอะ แต่มันมีคนออกแล้วมันทุกอย่างระบบระบบมันเสียหมดเลย <laughs> ระบบมันเสียหมดเลยอะทุกอย่าง แต่มาจ้ามาจ้ามาอย่างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยได้อยู่ เอาเด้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 กูมีหัวใจอะเอาเด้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  เข้ามาเติมเลือดแป๊บ โอเคต้องได้ทรอยฮะ ต้องได้ทรอยซาตานบินเราแรงอะซาตานบินเราแรง ได้ทรอยมากูบอกเลยมึงเอ้ยซาต้า มึงบังอาจ Riktor ก็จะตาย เอาไหม เอาไหมถ้าตามทันอะถ้าตามทันอะ Riktor น่าจะไปปิดโอเมนนะ Riktor หายวะ อยู่ไหนหุ้ย จูหุยจูหุย จูหุย โอ้โห ออกก่อน ปึ๊บปั๊บ ได้ตายอยู่โอเค อือทุก fight ต้องมีการสูญเสียมันเริ่มโอเคท่านผู้ชมมันมันเริ่มโอเคแล้วแต่ว่า ทุก fight ที่ผมเข้า fight คือผมตายตลอดเลยวะผมตายแล้วเพื่อนได้ kill โอเคถือว่าดีนะ ถือว่าก็ยังโอเค พลิกกลับมาแล้วฮะ ผมหวังว่ามาจ้ามาแล้วนะมาจ้าไม่ใช่บอทใช่ไหม มาจ้า เดินมันเดินมันเดินตามโอเมนเปล่าวะ กดถอยเป็นด้วยโอเคถ้ากดถอยเป็นนี่เป็นคนละ โอ้ยมาสักทีมาจ้า มาตอน <laughs> มาตอนป้อมเหลือป้อมเดียว โอ้ยโอเคครับผมมาจ้าน่าจะมาแล้วฮะกดถอยเมื่อกี้ คือถ้ากดถอยอ่ะก็ก็ก็เป็นคนแล้วนะอุ้ยปักสวย ได้อยู่ได้อยู่โอเมนถอยไป สวย หัวใจไปเลยนี่หัวใจแล้ว คิวเลนติดใครวะคิวเลนติด Ryoma ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเซริก้ายิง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  ยิงอุ้ยบึกหลวงเซริก้ากูเหรอฮะหลวงเซริก้าผมเหรอฮะเอาให้ตายเอาให้ตายเอาเดซ่านักเหรอต้นเกมนี่ซ่านักเหรอฮะ เพื่อนกูมาครบแล้ว ต้นเกมนี่ซ่ามาก เอา dark เลยฮะท่านผู้ชมบอกแล้วว่ามันได้มันได้นี่แผนผมเริ่มมาแล้วฮะ แผนที่ผมวางไว้ตอนแรกเริ่ม เริ่มมาแล้วถ้ามันครบห้าคนตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยผมว่า <laughs> ผมว่าผมเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย มันไม่ยับเยินขนาดนี้หรอกเลนบนเราต้องไม่แตกฮะ ผมตายไปเจ็ดแล้วฮะสองเจ็ด <laughs> ตายทุกไฟเลย <laughs> เฮ้ย ถ้าคนไม่ออกนะบอกเลยว่าคลิปดีกว่านี้เยอะ นะครับแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ถ้าจะแพ้ผมก็จะลงฮะ เอาเป็นว่ามันก็ประมาณนี้แหละถ้าเอามาเล่นสนุกดีนะ สนุกดีนะถ้าคนไม่ออกอะ Riktor อยู่ซ้ายปะหุ้ย จับแล้ว ปุ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตันตันให้เรื่อยๆตันให้เรื่อยๆมีตันเรื่อยๆ มีตันเรื่อยๆ Riktor หลังนั่นไงเอามีตันอีกมีตันอีกดิเออ ไอ้บิน แล้วไงกูมีทรอยฟิกตันให้เลยเนี่ยไอ้ไงอัดหน้าไปดิอืมอือเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห เริ่มแล้วตันไปอีกเดียว ไม่ได้เห็นผมหัวร้อนก็ได้เห็นผมหัวร้อนในคลิปนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมใครที่อยากเห็นผมหัวร้อนเนี่ยฮะ อ่ากูชนะ <laughs> อ้าว ว้าว อ่า เหนื่อย เออเกือบตกคอน <laughs> อันดับสี่ ตายทุกไฟ โอ้ย ก็ ท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงท่านผู้ชมเม้นไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าดูจบก็ฝากกดห้าร้อยไลค์อีกเหมือนเดิมนะฮะ ห้าจุดแปด ครับผมมาจ้าออก ออกแต่น่าจะกลับเข้ามานะเพราะว่าเขาเป็นเอ่อเนี่ยรูปคนรูปคนวิ่งสีฟ้าคือ กลับเข้ามานะ นะครับน่าจะกลับมาตอนที่เขาเอ่อกดถอยนั่นแหละท่านผู้ชมตอนนั้นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยน่าจะเป็นโอเมนกดให้เขาวิ่งตามนะฮะแล้วก็เขาก็วิ่งตามไปตายรัวๆเลยครับ <laughs> ไปตายรัวๆ <laughs> ผมว่าถ้ามันไม่ออกอะคลิปคลิปมันจะโอเคกว่านี้มากเลยโอเคแต่แต่ว่าเราก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ครับผมท่านผู้ชมเป็นไงบ้างฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้าใครดูแล้วสะใจใครดูแล้วชอบนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับ See you again next time แล้วเจอกัน เจ็บคอ